สวัสดีครับ วันนี้นะครับผม มีเรื่อง ที่ค้างอยู่ในใจนะครับ มันเป็นปัญหาที่สะสมอยู่ในใจผมมานานแล้ว เหมือนกับรากไม้นี่ ยิ่งปล่อยยิ่งยาว ถ้าไม่จัดการนี่ มันยิ่งบานปลายไปเรื่อย วันนี้นี่ขออนุญาตเกริ่นก่อน ผมจบเคมีที่มหาลัยมมสนะครับ จบแล้วปุ๊บก็ไปทำงานที่สมุทรปราการบางปู โรงงานฟอกย้อมผ้าแห่งหนึ่งในแผนก R&D ก่อนที่ จะขึ้นเป็นไต่ระดับไประดับที่สูงขึ้นนี่ก็ต้องมีการ rotation ก่อน ต้องไปเรียนรู้งานในทุกแผนก การที่เราไปเรียนรู้งานนี่มันก็เป็นข้อดี ให้เรารู้จักว่าที่มาที่ไปของผลิตภัณฑ์นี่ มันเป็นยังไง เวลามีปัญหาเราก็จะรู้เรื่อง เราก็จะคุยกับเขารู้เรื่อง อันนี้คือข้อดีแล้วก็อีกข้อดีข้อที่2ก็คือได้รู้จัก เพื่อนร่วมงาน ทุกๆคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนอีสาน นี่คือประโยชน์ของการ rotation ทีนี้ในระหว่างที่ rotation นี่ผมก็ได้ไป เจอพี่คนหนึ่ง ซึ่งแกก็เพิ่งเข้างานมา ก็หลังผมประมาณสัก 3-4 เดือนนี่แหละ ก็ได้รู้จักกับแกระยะแรกที่รู้จักกับแกนี่ผมแทบที่จะไม่กล้าเข้าไปคุยกับแกเลยแกเหมือนคนติดยานะ สภาพผอมโซเหลือง เหมือนไม่อยากเข้าใกล้อ่ะ ทีนี้พอได้คุยได้พูดได้คุยกับแกจนแกสนิทสนมกับผมนี่แกก็มี เรื่องในใจนี่ มาระบายให้ผมฟัง เกี่ยวกับเรื่องเงินนี่แหละ แกบอกว่าก่อนที่แกจะมาทำงานอยู่สมุทรปราการนี่ ก็คือทางบ้านมีปัญหาเรื่องหนี้สินพ่อแม่แยกทางกันแกเป็นพี่คนโตแกก็ต้องออกจากบ้าน เพื่อที่จะหาเงินนี่ มาจ่ายหนี้ธนาคาร สาเหตุที่เป็นหนี้เพราะอะไร ก็คือครอบครัวนี่ต้องการที่จะทำไร่อ้อย แบบว่าอยากทำใหญ่ๆอยากทำเยอะๆก็เลยต้องไปกู้เงินมา เพื่อที่จะมาลงทุน ผลปรากฏว่ายังไงมันไม่ได้อย่างที่คาดหวังอ่ะ มันก็ขาดทุน พอขาดทุน ก็เป็นหนี้ พอเป็นหนี้ปุ๊บ ก็มีจดหมายมาใช่ไหมสำหรับคนที่เป็นหนี้ก็คงจะรู้ จดหมายก็จะมาเรื่อยๆในขณะที่จดหมายมานี่มันเป็นอะไรที่ทรมานมากๆนะเหมือนกับเอามีดมาเฉือนใจเรานี่ เฉือนทีละน้อยทีละน้อยไปมันทุกข์ใจนะครอบครัวก็มีปัญหาเริ่มแตกแยกกันเริ่มด่าทอกัน สุดท้ายแกก็ทนไม่ไหว แกก็ต้องมาหางานทำ เพื่อที่จะหาเงินนี่มาใช้หนี้ แกบอกว่าแกกลับบ้านไปทีไรนี่แกคิดถึงพระ ถึงครอบครัวถึงบ้านทีไรแกไม่เคยมีความสุขเลย มีแต่ความทุกข์ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะระบายกับใครแกก็พูดให้ผมฟัง ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเพราะว่าผมก็ในขณะนั้นเนี่ย ผม พูดตามตรงเลยเนาะเราไม่มีประสบการณ์เรื่องนี้เราก็ได้แค่นั่งฟังเฉยๆแล้วก็ให้กำลังใจแกว่าอย่าไปคิดมากพี่ปล่อยวาง อะไรที่มันเกินกำลังของเราไปนี่ ถ้ามันทำให้เราลำบากใจถึงเวลามันก็ต้องปล่อยละ เราจะ ดึงอย่างนั้นไว้ไม่ได้ถ้าดึงไว้สุดท้ายสุขภาพกายสุขภาพจิตเรา มันก็ไปหมด เรา ถ้าเรารั้งไม่ได้เราก็ต้องปล่อย แกก็น้ำตาไหลเลยนะครับผมก็ บอกว่า ถ้าปล่อยไป ที่ดิน ของพ่อแม่ ที่ดินของปู่ย่า มันก็ต้อง กลายเป็นที่ดินของธนาคาร แกทำใจลำบากนะก็คือ ที่ดินนะ ทุกคนก็คงจะรู้ใช่ไหมว่าที่มันตกทอดมาจากบรรพบุรุษ แล้วถ้ามันมาหายในรุ่นเราเนี่ยมันจะเป็นยังไง ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงผม ก็แนะนำแกไป ใจจริงก็ไม่อยากจะแนะนำหรอกก็อยากจะแค่พูดให้แค่เป็นผู้ฟังเฉยๆแต่มันอดใจไม่ไหวจริงๆ พอเห็นสภาพของแกแล้ว ผมก็บอกว่า ร่างกายของคนเราเนี่ย ถ้ามันมีปัญหาถ้ามันเกิดอะไรขึ้นกับพี่นี่ ต่อไปอนาคตพ่อแม่พี่ก็ลำบากนะ ที่ดินถ้ามันหลุดไปนี่ มันก็ถ้าเรามีเงินเราก็สามารถที่จะหาซื้อได้ แต่อาจจะได้ไม่เท่าเดิม พี่ก็ลองคิดดูดีๆนะพอผมพูดแค่นั้นแหละ แกก็รู้สึกว่ามีพลัง แกมีความสุขแกเหมือนกับได้ทิ้งก้อนหินนี่ ยกก้อนหินออกจากอกของแกแกบอกว่าน้อง พี่จะไม่คิดมากแล้ว พี่จะสู้ อันไหนที่มันเกินกำลังของเรา พี่ก็จะไม่ดิ้นรนแล้ว แต่พี่ก็จะทำหน้าที่ของพี่ให้ดีที่สุด มีเงินค่อยซื้อใหม่ ถ้ามันไม่ได้จริงๆถ้ามันยื้อไม่ไหวจริงๆ เราก็คงต้องปล่อยแหละ แล้ว เพื่อนๆลองไปถามดูนะว่า มีชาวนาคนไหนบ้างสมมติว่าถาม100 คนนี่มีชาวนาคนไหน ที่ไม่เป็นหนี้ธนาคาร บ้าง มีชาวนาคนไหน ที่มีใบนานี่อยู่กับตัวเองบ้าง ผมให้เลยว่าไม่เกิน50คน ดีไม่ดีไม่เกิน20คนที่มีใบนาเป็นของตัวเองนอกนั้นก็คืออยู่ในธนาคารหมด อันนี้มันเป็นปัญหา ที่กำลังเกิดขึ้นกับชาวนาไทยแล้วก็ ชาวนาทั่วประเทศ แล้วมันก็จะอย่างยากลากลึกลงไปเรื่อยๆ พอกพูนลงไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้ว ที่ดินก็จะต้องตกเป็นของนายทุน ชาวนาก็จะไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตัวเอง ความทุกข์ยาก มันจะไม่เบาลง มันจะหนักไปหน้ามันจะหนักไปเรื่อยๆ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ หวังว่า ท่านที่เข้ามาชม จะให้แง่คิดจะให้ทางออก ให้กับ ทุกคนที่เป็นหนี้ รวมทั้งตัวผมด้วยนะครับ วิธีในการแก้ที่ดีที่สุด เราควรทำยังไง ถ้าเราเจอ เพื่อน หรือพี่หรือคนที่เรารักนี่มาปรึกษาในลักษณะแบบเดียวกันกับผมนี่ ท่านจะพูดยังไงให้เขาสบายใจแล้วก็มีทางออก สำหรับผมนี่ ผมก็ สามารถพูดได้เพียงเท่านั้น ผมก็คิดว่า ผมยังน้อยใจอยู่ว่า ผมไม่มีความรู้พอที่จะไปแนะนำพี่เขาได้ในตอนนั้นถ้าผมแนะนำได้ดีกว่านี้ ผมคิดว่าพี่เขานี่ ก็คงจะมีทางออก สำหรับในคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี